สวัสดีครับ สวัสดีพี่เก๋นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ เภสัชกรหญิงมณฑการอบอุ่นค่ะ
ตอนนี้ใกล้กับช่วงของเทศกาลวันเด็กครับพี่เก๋
ค่ะ
ก็อยากจะถามพี่เก๋ว่าเออตอนนี้มี plan ที่จะไปพาน้องมิวมิวไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับผม
ก็ก็มี plan ไปค่ะว่าจะพาไปสวนสัตว์อีกรอบนึง รอบที่แล้วไปแล้ว คือช่วงท้ายน้องหลับไม่ไม่ค่อยได้ดูสัตว์แบบอ่าจริงๆค่ะ แต่ว่าเนื่องจากโควิดก็เลยต้องอยู่บ้าน
อย่างที่เราเห็นในข่าวเนาะอัตราการเสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ถ้าในประเทศไทยนี่คือไม่มีรายงานที่เป็นคนที่เสียชีวิตที่เป็นเด็กเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือผู้ป่วยเด็กมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตยังไม่มี ไวรัสเข้าไปในร่างกายเนี่ยค่ะ ร่างกายเราจะมีอาการคล้ายๆโรคหวัดนะคะ ไข้ไอจาม ภูมิคุ้มกันด่านแรกของเราเนี่ย เม็ดเลือดขาวจะเข้าไปทำลายเชื้อโรค ถ้าทำลายได้เราก็จะหายไปเลย ไม่มีอาการใดๆ แต่ถ้าภูมิคุ้มกันเราหรือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปฆ่าเชื้อโรคได้ได้ไม่ไม่หมด ก็จะเข้าสู่ระยะที่สองค่ะ ระยะที่สองเนี่ยเชื้อไปอยู่ที่ปอด ทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อย อ่อนเพลียนะคะ หายใจลำบาก หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้กลิ่นนะคะ เหมือนที่รัฐบาลรณรงค์ว่า เอ้ย ถ้ามีอาการแบบนี้ให้รีบไปตรวจ เพราะว่าอาจจะเป็นโควิดได้ ระยะนี้ถ้ามีการรักษานะคะ อาจจะหายได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาจะเข้าสู่ระยะที่สามค่ะ เข้าสู่ระยะที่สามเนี่ยภูมิคุ้มกันตัวที่สองจะออกมาทำลายเชื้อโรค ภูมิคุ้มกันตัวนั้นชื่อว่าไซโตไคน์ ตัวไซโตไคน์เนี่ยเอาง่ายๆเหมือนตัวแบบระเบิดหรือตัวเผาเชื้อโรคอะค่ะอ่าให้ให้ตายสิ้นซากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวไซโตไคน์เนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอันนี้คือเชื้อโรคหรือว่าปอดของเรา ไซโตไคน์เผาหมดเลยค่ะ เลยเป็นสาเหตุให้ปอดของเราเกิดการอักเสบนะคะ พอเกิดการอักเสบเนี่ยก็ทำให้ระบบหายใจล้มเหลวเนาะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ แล้วก็บางคนอวัยวะข้างเคียงก็คือหัวใจอาจจะอักเสบแล้วก็หัวใจล้มเหลวได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นต้องระวังในคนที่สูงอายุนะคะ ที่ปอดไม่แข็งแรง แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว ก็คือโรคปอดสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว อันนี้ต้องระวังเลย มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ง่ายและเร็วกว่าปกติอ่ะ อันนี้ก็คือระยะของโรคง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนควรควรรู้เนาะอ่ะ ส่วนในเด็กเนี่ย ทำไมอัตราการตายถึงน้อยนะคะ จากการสมมติฐานเนาะคาดว่าตัวไซโตไคน์เนี่ยค่ะที่เป็นตัวเผาเชื้อโรคเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็เลยทำให้เข้าสู่ระยะที่สามที่ทำให้ปอดอักเสบเนี่ยน้อยกว่า ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าเป็นไซโตไคน์ผู้ใหญ่เนี่ยจะเหมือนระเบิดนะคะ ก็คือตูมระเบิดหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไซโตไคน์ของเด็กเนี่ยจะเหมือนประทัดหรือไอ้ประทัดกระเทียมระเบิดกระเทียมเล็กๆอะค่ะ พอไปก็แปะเดียว ก็เลยอาจจะ ไม่ได้ทำความเสียหายของปอดมากนะคะ ก็เลยทำให้เสียชีวิตได้น้อย
พี่เข็มมีการดูแลน้องมิวมิวอย่างไรบ้าง ให้แบบห่างไกลจากโควิด
ค่ะ
ครับผม
ก็หนึ่งเลยอะนะคะ ก็คือพยายามทำให้น้องแข็งแรงที่สุดนะเนาะ ก็คือไม่ออกไปข้างนอก พยายามเล่นอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องออกไปข้างนอก ก็ต้องใส่แมสสำหรับเด็ก พกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ ก็คือต้องคลีนทุกอย่างนะคะ ให้ทุกคนระวังนิดนึงอะค่ะ คือตอนนี้เห็นว่าพ่อแม่บางคนเนี่ย คือ เอ้ย ไม่มีแมสเด็กใช่ไหมคะ หรือหาซื้อยาก ก็จะเอาแมสผู้ใหญ่เนี่ยใส่ให้น้อง พอแมสผู้ใหญ่ใส่ให้น้องอะค่ะ มันจะมีช่องว่าง พอมีละอองเชื้อโรค หรือว่าการสัมผัสเชื้อโรคนะคะ มันก็จะเล็ดลอดเข้ามา หาซื้อแมสของเด็กได้ที่ร้านยาทั่วไปนะคะ ให้ ให้ ให้น้องใส่เพื่อความปลอดภัย
อยากให้พี่เก๋ฝากถึงน้องๆนิดนึง เพราะว่าเด็กอาจจะดูอยู่อยากจะไปแบบเที่ยวจังเลยในช่วงของเทศกาลวันเด็ก
ค่ะ
หรือว่าอยากจะแบบไปนั่งเก้าอี้นายกขี่รถถังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
พี่เก๋เอ่ออยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะสื่อสารยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ เอ่อ ปีนี้อาจจะไม่เหมือนวันเด็กปีที่ผ่านมานะคะ ที่เราจะได้ไปเที่ยวไปเล่นที่ต่างๆ ปีนี้ก็แตกต่างออกไป ก็ขอให้อยู่บ้านนะคะ ไม่งอแงกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็หากิจกรรมอื่นๆทำนะคะ เช่นทำกับข้าว อ่า ฟังเพลงดูหนังนะคะ หรือว่าจัดบ้านก็ได้เนาะ อ่า เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยทานผักกันนะคะเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าใครไม่แข็งแรงเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายนะคะ ดังนั้นก็ฝากน้องๆที่ไม่ทานผักหรือไม่ทานผลไม้เนี่ยให้หันมาทานผักทานผลไม้นะคะ เริ่มจากการทานสิ่งที่พอจะทานได้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพัฒนาไปทานสิ่งที่เราไม่ชอบ ก็คืออาจจะไปทำอะไรให้มันอร่อย แล้วก็ให้ให้เราสามารถทานได้นะคะ เราก็จะเป็นเด็กที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขได้ในวันเด็กนะคะค่ะ
วางแผนที่มีน้องคนที่สองไหมฮะ
ให้ผ่านโควิดไปก่อนค่ะ
อ้าวโอเคครับผมนะครับผมนะถ้ามีก็
ค่ะ สุขสันต์วันเด็กค่ะ <laughs>
สำหรับเพื่อนใหม่ของเราสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อให้ความรู้ดีๆ ส่งถึงมือคุณเป็นประจำ
เพราะเราห่วงใยคุณ